มิ สาธุสาธุสาธุ บุญของเราสำเร็จแล้ว นะครับก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนนะครับที่ ได้ร่วมกันนะครับถวายผ้าไตร นะครับสิ่งของต่างๆและก็จตุปัจจัย นะครับให้กับ พระสงฆ์นะครับแล้วก็ถวายให้กับองค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท วันนี้นะครับท่านเมตตาอธิษฐานจิตนั่งปกอธิษฐานจิตนะครับเหรียญต่างๆนะครับก็ ท่านที่อยู่ภายรอบนอกก็ขอให้นั่งอยู่กันที่ก่อนก็แล้วกัน นะครับเนาะช่วงนี้ นะครับจะนั่งชมบารมีนะครับของ องค์หลวงปู่นะครับอีกสักครู่นะครับหลังจาก เจ้าหน้าที่นะครับเคลียร์พื้นที่เสร็จก็กราบนิมนต์พระสงฆ์ทุกรูปเลยนะครับเนาะเพื่อเข้ากราบสักการะนะครับองค์หลวงปู่ ครับพระท่านแม่หอดดีหลวงปู่
เพราะว่า ความโขงหนองคายมาแล้ววางให้
แต่ว่าข้างหลังแมนพี่น้องเล่าเบิดกับนั่งเก่งหลวงปู่
อยู่หมองใด
อยู่ข้างหลังแมนเบิดเลยครับมีแต่พี่น้องมาจากทางเล่าครับ
อาจจะมีไม่ใช่โบยหรอก
กราบนิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปเลยนะครับเนาะในช่วงนี้ นะครับเข้า กราบสักการะองค์หลวงปู่แล้วก็ถวายจตุปัจจัย นะครับ เพื่อร่วมสร้างศาสนา นะครับให้มีอายุยืนยาวออกไปนะครับก็อนุโมทนาบุญกับ พระสงฆ์ทุกรูปนะครับแล้วก็อนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ
ที่ถวายปัจจัยหลวงปู่ให้หน่อยค่ะ ฝากปัจจัยถวายหลวงปู่
เที่ยงขวนหน่วยหนึ่งมีสามหน่วย ถ้าระลึกถึงอะไร ของมาแข้งในกระเทียมเจอหงเหี้ยงพนา
ไม่ไม่ดังเลย
โอ้
มาดูดูท่านจะพูดแล้ว
มันฟังแต่ข่าวอัน ทายแก่ มันมีพระธาตุสีโคตรโยหันพระ
เอาฟังหลวงปู่พูดเด้อมัวแต่โศกันก็เลยไม่ได้ยินอะไรเลย
อดทนไปซะก่อนเงินกีบมันยังคือเก่าอยู่ บ่ขึ้นบ่ลง หกหกร้อยสามสิบกีบมันหนึ่งบาทคือเก่าอยู่
โอ้ค่าซ้ำเก่า
อดทนไปซะก่อน หากับปูหาหอยมาขายสุดท้ายจะลงเวลา นะ
อันเล่ามาหลายตัวนี่ปู ว่าเป็นเครื่องประเทศอยู่เลย
เอา เอาตัวเป็นมาปล่อยให้กับตัวตายมั่ง
<laughs>
หมอปลาไหม
เออ เอาปลาเป็นมาปล่อยบ่ปูว่า
ไปแล้วมากกว่าแล้วที่ได้พบพระพุทธเจ้าอยู่มาองค์ไหนองค์หนึ่ง สิ่งนี้พระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้น บนโลก เข้าพระองค์ ออกจากพระศรีอริยเมตไตรแล้ว แม้พระพุทธเจ้านามวารามาพุทโธ องค์ต่อไปก็ธรรมราชา องค์ต่อไปก็ธรรมสามี องค์ต่อไปก็นาราคาพุทโธ โอ้พระเจ้าที่หลายเลย อันว่าเจ้าที่เห็นพระพุทธเจ้าพระนามว่าสุมังคโลพระ องค์สุดท้าย
คือสิให้เกิดอีกหลายชาตินะครับ
ถ้าจะไปดูไอ้ยังไม่ไปพระเจ้าจองไม่เหมือนแล้วเลยก็ได้เกิดท่านเป็น
อ้าวสาธุดังๆพร้อมกันครับ
ธุสาธุ ให้หลวงปู่แข็งแรงเด้อ
เออ
สาธ
ลูกหลานุมาเมื่อนี้ไหลเบิดนี่เบิดุสุคนเนี่ยเด้อปูเด้
สาธ สาธุ
อ
สาธ
ใหุ้ รวยๆเบิดสุคนเนี่ยเด้อ
เจ้าค่ะหลวงปู่ สาธุ สาธุสาธ
สาธุนะครับ
ุ
บุญบุญบุญมาแล้วขนลุก พักผ่อน
เออเวลาวดีก็มาเนี่ยมาแรก
อยากกราบใกล้ๆ
ครับ เดี๋ยวให้หลวงปู่เข้าพักนะครับเนาะวันนี้ออกมาสี่รอบแล้วนะครับนะ เหนื่อยนะครับเนาะเออ เออก็ นี่แหละเพราะความเมตตาลูกศิษย์ลูกหานี่แหละก็เลยเหนื่อยเหนื่อยเพิ่มขึ้นก็ไม่เป็นไรเนาะ เออก็เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลาน นะครับ เออ ปีนี้จะแปดสิบแล้วนะครับเนาะเอาขอให้ทุกท่านเดินทางโดย